นี่มันเหมือนยืนกันนะเนี่ยเห็นไหม
ที่ลงเดินไปได้เอาโน้ต
เดี๋ยวพอเราแกล้งเดินไปนะดูได้มีเงินจะทำไง น่ะ อะไร ดูมัน
นี่
ร้ายไหม
นี่เดินไปเลย
มันกั้นไม่ให้เราเดินไปเข้าห้องคิดดู อ้าว มีเงินทำไมยังไม่นอนอ่ะ
นั่งเฝ้า
ฮะ มีเงิน นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้วเนี่ยเที่ยงคืนครึ่งแล้ว
ไม่ขู่ เออ เนี่ยบวมมั้ยเนี่ย
เข้าใกล้ไม่ได้เลยขู่ตลอด
ไม่ครับมันกลัวว่าติดจะตีมัน เขาไม่ได้จะกัดหรอกเขากลัวโดนตี
ตอนนี้ใช้โทนเสียงเข้มไม่ได้เลยต้องพูดกับมีเงินเพราะๆไม่งั้นถ้าเสียงเข้มปุ๊บมีเงินจะขู่ทันที เหมือนระแวงอ่ะเหมือนตอนนี้คือพอติดสัตว์แล้วมีเงินระแวง ระแวงทุกอย่าง
ใช่เห็นไหม
แค่คนเดินก็ขู่แล้วอ่ะ
กลัวโดนตี
แล้วก็กลัวมีนาหาย
เอาไง
ก็คือนอกจากไม่กินข้าวแล้วก็เนี่ยดูท่า
เอาไง
ไปไหนได้ไม่เกิน3 ก้าวก็จะหันกลับมาดูมีนา
มีนาก็อยาก ดูนะ
มีนาไม่ยอมเลย อันนี้ยังไม่ได้ให้ขี่นะ
ไปนอน นอนได้นอนหมดคน
นอนได้แล้วลูกมันดึกมากแล้วเที่ยงคืนครึ่งแล้ว อันนี้ยังเบาอาการ ขู่ลงแล้วนะคะวันนี้ตอนเย็นน่ะ เห็นไหม ต้องคุยดีๆอ่ะต้องคุยกับเงินมีเงินดีๆอ่ะไม่งั้นก็ระแวงมากเลยอ่ะ เป็นห่วงมีนามาก นอนเลยลูกนอนได้แล้ว นอนได้แล้วลูกมีเงิน
นอนนอน
มีเงินนี่คือข้าวไม่กินนะดูเอวคอดไปแล้วนะ
2 วันแล้ว
ผอมแล้วอะคือไม่กินข้าวแล้วก็ไม่ยอมนอนกลางวันก็ไม่นอนวิ่งตามมีนาเฝ้ามีนา ว่าอะไรก็ไม่ได้ กลัวมีนาหายอย่างเดียวเลยอะ
ยืมหมาก็ถึง
โอ้ลูกรู้แล้วรู้แล้ว ต้องเข้าใจเลยอะตอนเนี้ย เฮ้ยอีแม่ก็เครียดวันนี้มันก็ร้องทั้งวันนะ มันร้องเรียกความสนใจจากมีนาแต่มีนามันก็เหนื่อยอ่ะมันหนีมันก็เหนื่อยอ่ะนะมีนาก็เหนื่อย ต้องให้นอนในบ้านมีนาถึงจะได้หลับถ้ามีนาหลับ มีเงินถึงจะเงียบ แต่เมื่อกี้มีนาหลับมีเงินก็นั่งเฝ้า ทำไมไม่นอนลูก มีเงินทำไมไม่นอน ก็นอนดิ มีนามันนอนหนูก็นอนดิ โอ้ เนี่ยต้องคอยลุกดูกันอยู่อย่างเงี้ย ยังไม่ถึงเวลาทับนะ ก็ ยังไม่ให้ทับ ต้องรอ สัก14 วัน 10 วัน 14 วันไปแล้ว มีนาถึงจะได้ทับ กัน ไปนอนลูกไป หมูมาดิ
ดู ยกขาให้หน่อย
ไม่เอาไม่เอา ไปนอนแล้ว อะไรอะ อะไรอะ
ไม่ให้อยากให้ไปไหน
อ๋อ อะไรอะ งงว่ะ
ดูดิ ไปยืนเพื่อนก่อน
เดินตาม ทำไมอะลูก เป็นอะไรช่วงเนี้ย
ยืนเพื่อนกันก่อนไง ดูหางกระดิกเห็นไหม ดู
อยู่เดินตามเลยเนี่ย แน่ จะเอาอะไร
เอาไม้เหรอ
จะเอาอะไรอ่ะ จะให้เอาอะไร จะให้ทำยังไง ฮะ
ไม้เปล่า
เฮ้ย มันดึกแล้วเนี่ย จะไปนอนแล้ว หางยังกระดิกนะ เห่าแต่กระหางกระดิก เหมือนบ่นต้องการอะไรสักอย่าง
เอาไง
ไปอ้อนเขา เขาจะนอนกันหมดแล้ว
เอาไง เอาไง เดินงงกันหมดแล้วเนี่ยกูงงกันหมดแล้ว
มันเหมือนมันระแวงอะ
ไหน
มองคนมองมีนามองคนมองมีนาอยู่เงี้ย
เอาไง
กลัวมีนาหายที่สุด
อย่านะ
พอเราจะไปเข้าห้อง
นอน
เดี๋ยวดูนะ
นอนนอน
เดี๋ยวพอเราเดินจะไปเข้าห้องนี่มันเหมือนยืนกันนะเนี่ย
นอน
เห็นไหม
เดี๋ยวลองเดินมาได้เอามือ
เดี๋ยวพอเราแกล้งเดินไปนะ ดูได้มีเงินจะทำไง แม่ อะไร ดูมัน
นี่
ร้ายไหม
นี่เดินมาเลย
มันกั้นไม่ให้เราเดินไปเข้าห้องคิดดู ไม่ให้เราเดินไปเข้าห้องนอน ดูมัน มีเงิน หางก็กระดิกไปด้วยนะ กลัวก็กลัวพ่อนะ
ชอบกดไลค์
กลัวก็กลัวพ่อนะ
ถ้าใช่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
นั่งลง ยังไงเขาจะนอนกันแล้วดูหน้ามัน เขาจะนอนกันแล้ว มาเลย อย่านะ
ทำไมอะมีเงิน ไม่ยอมให้นอนได้ไงล่ะ
เดี๋ยว
<laughs> มีเงินไม่ยอมให้นอน มันดึกแล้ว
อย่า
ดูค่ะ เที่ยงคืนครึ่ง จะตีหนึ่งแล้ว
หัวเลย
ปิดไฟนอนเลย นอนเลย อ่ะ
เออเป็นไรเนี่ย
ไม่เห็นปิดนอนเลย